ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านนายูง ถิ่นผู้ไทย ผ้าไหมดี มีสาวสวย รวยวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านนายูง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ คน โรงเรียนขนาดเล็กในกลุ่มเครือข่ายนายูงนกเขียน ได้นำนักเรียนมาเรียนร่วมคือ โรงเรียนบ้านคำม่วง โรงเรียนบ้านป่าไร่ โรงเรียนบ้านคำดอกไม้ และโรงเรียนบ้านหนองกุงปาว รวมทั้งสิ้นจำนวน หกสิบสี่ คน โรงเรียนบ้านนายูง มีการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาการศึกษาดังนี้ การสร้างพลังขับเคลื่อนให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่ดี มีแผนยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับภารกิจของโรงเรียน และดำเนินงานตามแผนอย่างต่อเนื่อง นำระบบข้อมูลที่ถูกต้องและทันสมัยมาใช้ในการบริหารจัดการ เชื่อมโยงเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีการจัดแสดงผลงานเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชนได้ การพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้เชิงบูรณาการ มีการจัดทำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่สอดคล้องกับศักยภาพและความต้องการของท้องถิ่น เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนโดยจัดการเรียนรู้เป็นแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำนักเรียนเข้าร่วมประเพณีท้องถิ่น เช่น งานวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา งานสืบสานวัฒนธรรมผู้ไทย การเสริมสร้างบุคลากรทุกระดับให้เป็นมืออาชีพ ครูประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ทั้งกาย วาจา ใจ ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในสื่อ ไอ ซี ที การเพิ่มสมรรถนะของโรงเรียนในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ได้จัดเตรียมห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการต่างๆ ไว้รองรับเครื่องคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ในการพัฒนาบุคลากรแกนนำด้าน ไอ ซี ที และนำความรู้มาขยายผลสู่คุณครูทุกคน การระดมสรรพกำลังสร้างภาคีเครือข่ายอุปถัมภ์ที่เข้มแข็ง ทั้งด้านงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ วิทยากร และแหล่งเรียนรู้ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ อาคารสถานที่ สภาพห้องเรียนให้มีบรรยากาศที่น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน จัดให้มีเครื่องมือ เครื่องใช้ ห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี และส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ จะเห็นผลงานที่สะท้อนให้เห็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเกิดทักษะ และได้รับการส่งเสริมให้มีการแสดงออกตามความสามารถ เช่น การส่งนักเรียนเข้าร่วมประกวดแข่งขันทักษะ ความรู้ ความสามารถ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านนายูง ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรและนักเรียนได้รับรางวัลเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจหลายรายการ อาทิเช่น ได้รับรางวัลระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาร่วมใจ เสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก ได้รับเหรียญเงินระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสาม ที่จังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหาร ได้รับเหรียญเงินระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมการแข่งขันแสดงตลก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสาม ที่จังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหาร ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสาม ที่จังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหาร และได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันทักษะวิชาการระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง หลายรายการ โรงเรียนบ้านนายูงมีความมุ่งมั่นพัฒนาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีคุณภาพตลอดไป เรียนดี มีวินัย ประชาธิปไตยเด่น เน้นคุณธรรม เลิศล้ำวัฒนธรรมผู้ไทย